ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเจอกับติ๋วอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนาะติ๋วก็จะมาเปิดกรุเสื้อครอปที่ติ๋วมีแล้วก็สั่งมาจากใน IG นะคะ มีหลายตัวมากๆเลยประมาณแบบ10 กว่าตัวได้เนาะ ก็สาวอวบแบบเรานะคะ ก็ใส่เสื้อครอปหรือว่าโชว์พุงบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ดูอ้วนเกินไป ใส่ได้ หลายๆโอกาสเลย ใส่แบบให้มันเป็นแบบ basic look หรือว่าใส่ออกไป hang out ออกไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยเนาะ ส่วนมากติ๋วก็จะมีแต่พวกเสื้อครอปอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่ามันเอาไป match กับกางเกงได้หลายแบบมากเลยเนาะ ก็เลยจะมีเยอะ แล้ววันนี้นะก็จะพิเศษนิดนึงก็คือติ๋วเนี่ยจะบอกพิกัดร้านใน IG ด้วยว่าติ๋วสั่งมาจากที่ไหนบ้าง พร้อมกับมาลองให้ดูทุกตัวเลยว่ามันโอเคไหม on budget ราคาถูกไม่เกิน 500 บาททั้งหมดเลยทุกตัวเลยนะคะ อย่างมากก็ 200 300 400 ประมาณเนี้ยไม่เกิน 500 บาท โอเคค่ะ ไปดูกันเลยว่ามีแบบไหนบ้าง ทะเล อันนี้เป็นหมวดหมู่แรกก็จะ แนวแบบว่าเสื้อครอปที่เป็นลายดอก นี่ชอบตัวนี้มากเลยแบบนี้จะเป็นแบบเหมือนดอกเขาเรียกว่าอะไรอะ ลาเวนเดอร์ สีแบบสีลาเวนเดอร์ เป็นดอกแบบเล็กๆ ดอกเดซี่ ดอกเขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ว่าแต่มันเป็นดอกเล็กๆ น่ารักมากเลยนะ
เป็นดอกม่วง
แล้วก็ตัวนี้ จะบอกว่าอันเนี้ยตัวละ100เอง <laughs> มันเป็นเสื้อครอปแล้วก็มีเชือกผูกข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็แขนยาว เคยใส่ไปทะเลแค่ครั้งเดียวเองอะเป็นแขนแบบ มีสม็อกตรงแขน แล้วก็เป็นสม็อกทั้งตัวเลย อันนี้ก็น่ารักเป็นดอกเล็กๆเหมือนกัน แขนจะเป็นสม็อกตรงปลายตรงข้อมือแบบนี้เป็นแขนยาว สม็อกแขนยาว แล้วก็ข้างหน้ามีกระดุมแบบนี้น่ารักมากเลย มีกระดุมข้างหน้านะ แล้วก็ความยาวของเสื้อก็ไม่ได้ยาวมาก มันจะปิดสะดือพอดีอะตัวเนี้ย น่ารักมาก เป็นสม็อกเหมือนกัน free size นะ สาวอวบใส่ได้ แบบเพราะมันยืดได้เยอะเลยดูดิ ติ๋วจะซื้อเสื้อผ้าที่มันแบบเป็นสม็อกกันส่วนมากเลย เพราะว่ามันยืดได้เยอะ มันเป็น free size เนาะ สาวอวบแบบเราก็ใส่ได้ รอดนะคะ ใส่ได้เลย แบบนี้ อันนี้ไม่ได้แบบเป็นดอกมาก แต่ว่ามันเป็นลูกไม้น่ารักมากเหมือนกัน แขนมันชอบ detail มันเป็นกระดุมแบบเนี้ย แล้วลายเสื้อมันเป็นลายลูกไม้ แล้วก็เป็นลูกไม้ที่แบบเหมือนดอกๆเล็กๆ ชายเสื้อมันเป็นระบายแบบนี้ ใส่แล้วน่ารักมาก เดี๋ยวจะขึ้นพิกัดร้านใน IG ให้นะ แล้วก็แถมอีกตัวหนึ่งเป็นดอกๆเหมือนกันติ๋วชอบเสื้อผ้าที่แบบออกแนวแบบดอกเล็กๆน่ารักนิดๆเนาะแบบว่าเน้นแบบหวานไปดีแต่สีไม่ได้หวานนะเนี่ยสีแบบสีแสบมากจริงๆมันเป็นเดทนะแต่ติ๋วอะใส่แล้วมันสั้นมากๆเลยก็เลยกะว่าจะเอามาใส่เป็นเสื้อซะเลยแล้วก็ใส่กางเกงทับปิดข้างล่างไปใส่เป็นครอปได้นะตัวนี้น่ารักมากแขนตุ๊กตาแบบนี้เนาะซื้อมาใน IG เหมือนกัน 200-300 ประมาณนี้แต่ไม่มีป้ายตัวเนี้ย มาอีกกองหนึ่งนะเสื้อครอปกองนี้จะเป็นเสื้อครอปที่ติ๋วใส่บ่อยแล้วก็ชอบมากๆก็คือให้ขายต่อก็คือไม่ขาย <laughs> ก็จะแยกหมวดหมู่กันเนาะกับลายดอกแล้วก็สีเรียบๆที่ใส่ได้บ่อยๆเนาะอันนี้เป็นตัวโปรดของติ๋วแทบทุกตัวเลยใส่บ่อยน่ารัก มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีแบบไหนบ้าง ตัวแรก จะบอกว่าตัวนี้ตัวละ100 บาทเท่านั้นเองเป็นเสื้อครอปแบบแขนตุ๊กตาตรงนี้แล้วก็ชายเสื้อก็เป็นสม็อกแบบนี้นะคะ อกได้เยอะมากๆเลยสาวอวบใส่ได้ใส่แล้วไม่โป๊ะแน่นอนตัวนี้น่ารักมากๆเลย ตัวละ100 บาทเองซื้อมาขำๆแล้วใส่ได้โคตรคุ้มอะใส่แบบติ๋วใส่บ่อยมากตัวนี้คุ้มจริงอะไรจริง ต่อไป ทะเด ตัวนี้ก็น่ารักมากชอบทรงตรงเต้าอะตรงแบบหน้าอกอะมันจะเป็นแบบทรงแบบเต้าแล้วก็ มีกระดุมข้างหน้าแบบนี้ข้างหลังก็กันตายอีกแล้วเป็นสม็อกยืดได้เยอะมากแล้วมันจะมีแบบ detail เล็กๆเป็นลูกไม้ตรงนี้ใส่แล้วโอ๊ยน่ารักสุดติ่งมากเลย แบบเกาหลีคาวาอิมากๆนี่ so cute เป็นแขนยาวแบบนี้นะตัวนี้มันจะเก็บทรงตรงเอวเราอะ ให้เราดูแบบมีเอวขึ้นมาเลยอะ เดี๋ยวติ๋วจะใส่ให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลย จำร้านไม่ได้ว่าได้มาจากไหนแต่ว่าตัวละไม่แพงอะตัวละ200 หรือ 300นี่แหละตัวนี้ ตัวต่อไปตัวนี้ เท่ นี่เลยตัวนี้เป็นของ Cute Cotton น่ารักมากขายที่ช็อปด้วยนะช็อปมันจะวางขายกับช็อปวิดอิดอะแต่ติ๋วว่าซื้อเสื้อผ้าของวิดอิดอยู่แล้วเนาะก็เลยไปเจอตัวนี้ก็เลยซื้อมาใน IG เหมือนกัน Cute Cotton นะจ๊ะ นี่มันจะแบบ คอมันจะเป็นอย่างเงี้ย ลายหัวใจสีเขียวตุ่นๆน่ารักมากชอบมาก มันจะเป็นเสื้อครอปที่อันเนี้ยแบบค่อนข้างเอวลอยนะเพราะตัวเล็กอะ เสื้อหมาจริงอันเนี้ยเสื้อหมาแต่ว่าสาวอวบก็ใส่ได้ <laughs> แล้วข้างหลังมันก็จะเป็นเชือกแบบนี้ให้เราแบบเอาไว้ผูกข้างหลังมี detail เป็นโบเล็กๆข้างหลังน่ารักมากเลยตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นแบบ ใส่แบบเปิดไหล่ก็ได้ หรือว่าใส่แบบอย่างนี้ก็ได้นะ ใส่ได้หลายแบบ แล้วเสื้อเขาจะเป็นแบบ smock แบบนี้ค่ะ เป็นกึ่งแขนยาวประมาณ 5 ส่วนไม่ได้ยาวมากนะ แล้วก็เป็น smock ข้างหน้าแบบนี้ข้างหลังก็เหมือนกันแบบนี้ เป็นลายสก๊อตเล็กๆ น่ารักมากเลย อันนี้ตัวนี้ติ๋วก็ใส่บ่อยนะ ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวใส่ไปได้หมดเลย ใส่ไปแบบน่ารัก ตัวละ200-300ตัวต่อไปตัวนี้ก็ love love มากๆเลย ได้มาจากใน IG ตัวละ 230 บาท คุ้มมาก 230 บาท ติ๋วใส่บ่อยเหมือนกัน มันจะดูซีเป็นทรงแบบเต้าแบบเนี้ยชอบมากเลยอะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็มีกระดุมข้างหน้า แล้วก็แน่นอนว่าข้างหลังเป็น smock นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวโปรดอีกตัวที่ติ๋วใส่บ่อยนะ นี่มันจะมี detail ข้างหน้าแบบนี้เซ็กซี่เล็กๆ แต่ไม่โป๊ะนะ แขนก็จะเป็นแขนตุ๊กตาแบบนี้ ข้างหลังก็ smock อีกแล้วจ้า ดูสีดิ หวานแหววแบวแบวเหมาะกับสาว <laughs> แบว and ปนเซ็กซี่แบบเรานะ ตัวนี้ราคา 200 หรือ 300 บาทเนี่ยแหละ ซื้อจากร้านซิตเตอร์ จะบอกว่าร้านซิตเตอร์เนี่ยเป็นร้านโปรดใน IG ของติ๋วเลย เพราะว่า ช็อปแล้วก็เล็งไว้อีกหลายตัวว่าจะซื้อเหมือนกัน มาถึงตัวสุดท้ายแค่นี้ ตัวนี้ใส่แล้วมีแต่คนชมว่าสวยมาก ทำไมมีแต่เสื้อสวยๆ แล้วก็มีคนทัก direct ใน IG มาซื้อต่อหลายคนงงมากแม่ เนี่ยแขนมันจะเป็นแบบเนี้ยน่ารักตัวละ 490 บาทหรือ 450 เนี่ยแหละจากร้านซิตเตอร์เหมือนกันนี่ร้านนี้เลยซิตเตอร์นะ ข้างหลังก็เป็น smock แบบเนี้ย ใส่แล้ว cute มากๆเลย โอเคค่ะ ก็หมดแล้วเนาะสำหรับเสื้อครอปที่ติ๋วมีทั้งหมดเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ติ๋วด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย